ต้องต้องอย่างนี้ก่อนก็คือว่า พอดีผมมีเรื่องที่แบบว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะน่าสนใจกว่าหัวข้อที่เราจะมาไลฟ์วันนี้นะครับก็คือตัวของแบบเราจะมาลองเล่นเกมตัวของ Illusion Connect กันแต่ว่า เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนฮะวันนี้ผมมีเรื่องที่น่าสนใจมากกว่านั้นครับที่ผมจะมาแบบพูดคุยแล้วก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังครับเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณสิบนาทีที่แล้วเองนะครับที่แบบว่าผมพอดีลงไปจ่ายค่าส่วนกลางนะครับผมของที่พัก แล้วเจอเหตุการณ์ที่ใบแซมมากเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญยิ่งกว่าวันใดๆที่ผมได้เคยเจอมาในช่วงรอบปีนี้เลยทีเดียวเชียวนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า ปีนี้เนี่ยโควิดแย่ หรือแม้แต่แบบเป็นประเด็นการเมืองแย่ หรือแบบ เรื่องราวของการเรียนอะไรนู่นนี่นั่นแย่ครับผมแสดงว่าคุณยังไม่ได้เจอเหตุการณ์เหมือนกับผมครับผมก่อนที่จะเล่าถึงเหตุการณ์นี้ผมต้องขอพูดถึงเรื่องนึงก่อนเรื่องนี้สำคัญมาก มันคือเรื่องราวที่ว่า วันนี้นะครับก่อนอื่นผมอยากจะชื่นชมอาชีพหนึ่งครับผมผมให้ทุกคนทายดีกว่าเว้ยคุณคิดว่าอาชีพอะไรเว้ยที่เป็นอาชีพที่ลำบากที่สุดครับคุณคิดว่าอาชีพอะไรเป็นอาชีพที่เหนื่อยที่สุด อาชีพอะไรเป็นอาชีพที่แบบว่าเหมือนกับน่าจะ แย่ที่สุดอะน่าจะถูกแบบทดสอบในทางกายทางใจทางอะไรอะขายประกันวาดรูปขายตรง โนเนมขยับได้ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นผีเข้าครับผมกุมารผมเรียกกุมารออกมาตำรวจภารโรงยามฟรีแลนซ์เอ้ยเฮียฟรีแลนซ์ <laughs> เออแต่ฟรีแลนซ์ลำบากจริงไม่ไม่ผมว่ามีลำบากกว่าฟรีแลนซ์เว้ยคนเก็บเงินรปภโอเคเฉลยเลยแล้วกันนะครับผมนะ ครูอนุบาล ครูอนุบาลพี่เลี้ยงอนุบาล หรือแบบใครก็ตามนะที่แบบว่าดูแลเด็กอนุบาลอยู่กับเด็กอนุบาลอะไรว่าไป ผมบอกเลยครับว่าวันนี้ผม appreciate อาชีพคุณครูอนุบาลมากๆเรียกได้เลยว่าโอ้โหโตมาได้ขนาดนี้เพราะมีครูอนุบาลที่ดีครับผมนะแล้วเขาไม่ตบหัวเราเล่นก่อนนะครับ คืออย่างนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับครูอนุบาลทำไมถึงเป็นอาชีพที่แบบว่าลำบากที่สุดทำไมผมถึงบอกว่าเป็นอาชีพที่แบบว่าน่าชื่นชมที่สุดหรืออะไรยังไงนะฮะใครก็ตามที่อยากจะทำบุญครั้งใหญ่ใครก็ตามที่แบบว่าอยากจะเป็นคนที่มีคุณค่าผมนะเป็นอาชีพครูนะครูอนุบาลเชื่อผม ครูอนุบาลเป็นอาชีพที่แบบว่าสุดยอดมากต้องยอมใจจริงๆอะว่าคนที่เป็นครูอนุบาลเนี่ยต้องมีความอดทนที่สูงมากทั้งกายทั้งใจความเหนื่อยล้าในทุกๆรูปแบบเลยครับ วันนี้ผมไปเจอเด็กคนนึงเป็นสองพี่น้องมั้งนะครับผมตอนนี้แบบเมื่อเมื่อประมาณสิบนาทีก่อนที่ผมจะมาไลฟ์นั่นแหละพี่คนโตเนี่ยน่าจะเรียนอยู่ม.ต้นน้องคนเล็กน่าจะเรียนอยู่ประมาณอนุบาลหนึ่งไม่ก็อนุบาลสองไม่ก็ประถมหนึ่งนะครับประถมปหนึ่งอ่ะไม่น่าจะโตเยอะเท่าไหร่อ่ะเดาว่างั้นคืออย่างงี้เว้ยเด็กเกรียนโอ้เด็กเกรียนไอ้เหี้ยเด็กเกรียนอ่ะเจอเจออายุเท่าไหร่ก็เจอแหละคุณครูเป็นอาชีพที่ลำบากแล้วครับเพราะว่าคุณครูเนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องเจอเด็กเยอะและเด็กเด็กเด็กธรรมดาไม่ใช่อะไรหรอกไอเด็กที่แบบพูดไม่รู้เรื่องนี่แหละที่หน้าตบนะหน้าหลังแหวนนะว่าอ่ะเราเล่นเราเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าผมแบบหาอะไรวะเดี๋ยวกลายเป็นดราม่าเหมือนกับหาเขาเรียกว่าผมสนับสนุนคุณแบบตบเด็กอีกว่าไม่ได้ไม่ได้สองพี่น้องคนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นรู้ว่าพอดีว่าผมก็ลงไปจ่ายเหมือนกับค่าส่วนกลางแล้วนะครับผมคือเราอยู่คอนโดนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยระหว่างที่ผมเนี่ยไปจ่ายตัวของค่าส่วนกลางเนี่ยก็จ่ายชำระเสร็จเลยเรียบร้อยนะครับเข้าประตูกำลังจะขึ้นลิฟต์ ผมเจอ สองพี่น้องนะครับที่แบบอย่างที่บอกไปพี่พี่สาวเป็นพี่คนโตครับอยู่มต้นน่ารักมากน้องคนนั้นนะครับผมนะคือเหตุการณ์นี้ผมไม่โกรธมากเพราะว่าพี่เขาน่ารักนะครับผมพี่เขาแบบเออดูมีมารยาทดีอะไรนู่นนี่นั่น น้องคนเล็กเนี่ยที่เดาว่าน่าจะเป็นน้องอยู่อนุบาลอ่ะน่าจะเป็นแบบน้องที่แบบว่าอยู่ตอนแบบช่วงประถมหนึ่งอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอะไรที่ผมเดาไว้นะครับผมนะ ผมมาไปโยงกับครูอนุบาลเพราะว่าผมเชื่อว่าครูอนุบาลอ่ะต้องเจอกับสิ่งหนึ่ง ที่ผมเข้าใจเลยเว้ยว่าสิ่งแบบนี้เป็นสิ่งแบบเป็นของตายเป็นสิ่งที่ครูอนุบาลพี่เลี้ยงอนุบาลต้องเจอเกือบทุกวันเพราะผมคิดว่าอย่างนั้นนะเออถ้าเกิดว่าเหมือนกับวันนั้นไม่เจอก็น่าจะโชคดีหรืออะไรยังไงไป ขี้อ่ะ ใช่ครับผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะ ขี้อ่ะ หรือแม้แต่อ้วก หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งปฏิกูลอ่ะที่แบบว่ามาจากเด็กอ่ะ และทีนี้ประเด็นมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม พี่สาวอ่ะไม่เท่าไหร่พี่สาวเขาก็แบบมีมารยาทดีมากก็คือเหมือนกับเปิดคือคือก็เออกดลิฟต์ให้อะไรให้นะครับผมนะเขาเขาก็เป็นเด็กอ่ะนะฮะเขาก็มองว่าเราเราน่าจะเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่มั้ง ไม่ไม่ไม่ใช่เด็กขี้ใส่ครับผม คือคือถ้าขี้ใส่ผมอาจจะเตะน้องเขาตายไปแล้วนะครับผม <laughs> ตอนนั้น แต่ว่าคือคือมันคงไม่มีคนบ้าเนี่ยก็เหมือนกับเดินมาขี้ใส่หน้าเราไม่ใช่หรอกเออ แต่ว่า ไอพี่สาวอ่ะเข้าใจว่าเหมือนกับไปรับน้องมาจากโรงเรียนมั้ง น้องน้องเขาน้องเขารับรับน้องชายมาจากโรงเรียน แล้วทีเนี้ยระหว่างที่เราก็กำลังเดินเข้าลิฟต์ถูกปะ เราก็เดินคือน้องน้องสาวเขาเข้าไปก่อนนะครับพี่สาวอ่ะเข้าเข้าไปในลิฟต์ก่อนแล้วก็กดลิฟต์ให้เราเราก็เหมือนกับถือของถืออะไรมาใช่ปะกำลังจะขึ้นลิฟต์หลังจากที่แบบทำธุระเสร็จน้องเขาอ่ะน้องชายอ่ะ เดิน ไม่ใส่กางเกงมาเข้าใจว่าเหมือนกับใส่แค่เหมือนกับเป็นอะไรแบบปิดเอาไว้ไม่รู้อ่ะปิดเหมือนกับเป็น เป็นผ้าอะไรเล็กๆอ่ะ เลยทีนี้เขาเดินถือถุงมาถุงหนึ่งเว้ย ถุงนั้นอ่ะมัดมาเรียบร้อยแล้ว แต่มันก็จะมีแบบแตะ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 กูก็ยืนมอง น้องมันถือเหี้ยมาวะ กูยืนคิด เราก็พยายามยืนแบบคือเรายืนริมๆนะมันก็เลยไม่มีไม่มีปัญหาอะไรแต่น้องพอน้องเขาเดินเข้ามาในลิฟต์ปุ๊บ น้องเขาอะ ในถุงนั้นอะ ใส่กางเกง แล้วก็ แป๊บนึงนะอะไรเข้าปากกูเนี่ยอืมชิบหายแล้วไอ้เหี้ยขี้เข้าปากกูวะเด็กมันขี้แตกใส่กางเกงครับผม และทีเนี้ย กูไม่รู้เหมือนกันว่าน้องมันคิดเหี้ยอะไรอยู่นะครับคือแบบขนาดตอนกูประถมอะหรือว่าตอนกูอนุบาลกูก็ไม่น่าจะแนสซี่ขนาดนั้นอะหรือแม้แต่ถ้ากูเป็นพี่สาวเขาหรือยังไงอะ ไม่รู้เหมือนกันพี่เขาอะกวนผมหรือเปล่านะแต่ว่าน้องเขาไม่ใช่ขี้ในลิฟต์เว้ย มันขี้มาก่อนเว้ยคือว่าเหมือนกับ มันอะน้องมันอะใส่กางเกงมาใช่ปะคือน้องมันอะเอาถุงเว้ย ใส่กางเกงอะที่เปื้อนขี้อะ แล้วเอามัดถุงเอาไว้อะ แล้วแบบมึงคิดดูเว้ยคือน้องมันอะเดินแบบ ไม่ใส่เหมือนกับไม่ใส่กางเกงมาอ่ะอย่าฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาในไลน์ในวันนี้นะครับผมนะยินดีต้อนรับครับขอให้มีความสุขฮะน้องมันเดินเข้ามาในลิฟต์เว้ยไม่ใส่กางเกงถือถุงมาถุงนึงเว้ยถุงแบบเหมือนกับถือถุงแกงเลยคือเดินเข้ามาในลิฟต์แบบน้องมันก็แบบเออตอนแรกกูเรียกว่าเออถือถุงแกงกะหรี่เพราะเห็นแบบมีน้ำแบบเยิ้มๆสีอะไรวะสีส้มๆไอ้ไม่ส้มไม่ส้มน้องคนนี้แบบสีแบบเป็นออกแนวแบบสีสีส้มออกเหลืองเป็นสีครีมครีมหน่อยนะครับเคยกินแบบพวกมัสมั่นมาแต่มัสมั่นมันจะส้มมันจะส้มแบบเข้มหน่อยไงแต่เนี้ยมันจะเป็นส้มแบบเหลืองอ่อนๆเป็นสีอิฐอ่ะเออและแกถือถุงมาแล้วเข้าใจว่าถุงแกงตอนนั้นน่าจะรั่ว น่าจะนะครับเพราะว่าเหมือนกับตอนที่น้องมันเดินเข้ามาปุ๊บอ่ะเหมือนกับกูรู้สึกว่าเหมือนกับฝนเหมือนกับแมเหมือนกับมันตกอ่ะคือเหมือนกับฝนตกที่ตีนอ่ะเวลาแบบว่าฝนแบบฝนเพิ่งตกเสร็จใหม่ๆอ่ะแล้วแบบเหมือนกับเวลาเราเดินโดนใส่รองเท้าแตะใช่ป่ะมันก็จะมีเหมือนกับแบบเป็นเรียกว่าละอองน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่แบบกระเด็นเข้าเท้าเราบ้างอะไรบ้างกูไม่รู้ว่ามันกูกูกูไม่อยากจะคิดอย่างนั้นหรอกแต่ว่าเหมือนกับน้องมันเดินเข้ามาปุ๊บแล้วถุงมันแบบเข้าใจว่าถุงไม่น่าจะมีคุณภาพอ่ะน้องก็เดินเข้ามาแบบเออก็ไปยืนริมๆอ่ะมันก็รู้แหละไม่งั้นกูตกแล้วทำไมยืนตรงกลางลิฟต์อ่ะ <laughs> คือน้องมันก็ไปยืนริมๆแล้วแบบว่ามันก็ถือถุงตรงนั้นของมันกูก็พยายามพินิจวิเคราะห์คือระหว่างที่น้องพี่สาวเออระหว่างที่พี่สาวเขาก็เขาก็กดลิฟต์นะเขาก็โอ๊ยคืออย่างที่ผมบอกเว้ยผมอ่ะไม่ได้อารมณ์เสียเท่าไหร่เพราะพี่สาวเขาแบบมีมารยาทดีมากเลยนะพี่สาวก็ถามว่าเออชั้นอะไรคะอะไรอย่างงี้ก็คือพอดีเราถือของมาเยอะนะครับผมนะเออก็น้องชายเขาอะนะน้องชายเขาเดินเข้ามา แล้วก็ถือถุงตอนนั้นอ่ะอย่างที่ว่านะครับอย่างที่ว่านะถือถุงประเด็นตัวนั้นแหละอย่างที่ว่าเข้ามาเว้ย แล้วทีเนี้ย มันก็ยืนมองกูเพราะกูยืนมองมันก่อนไงคือแบบคืออันนี้ผมขอโทษนะผมอาจจะใช้คำแบบนี้นิดนึงนะสรรพนามแบบเหมือนกับพ่อขุนรามนิดนึงนะแต่แบบมันเป็นอารมณ์แบบเหมือนกับน้องมันแค้นกูอะตอนแรกผมก็งงว่าน้องมันแค้นแล้วเพราะตอนแรกผมดูไม่ออกตอนแรกคือเนื่องจากว่าผมแบบอยู่ในลิฟต์แล้วผมใส่หน้ากากไอ้นี่ไงคือเราใส่หน้ากากเราไม่รู้ตอนแรกเรานึกว่าแกน้องแกถือถุงแกงอะไรมามั้ง แล้วที่เราเห็นน้องเขาไม่ใส่กางเกงอ่ะเพราะว่าเขาอาจจะเรียกว่าไงดีอ่ะเขาอาจจะใส่กางเกงขาสั้นอะไรเงี้ยเด็กๆเดี๋ยวนี้นะคือผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเทรนด์แฟชั่นหรอกเออเด็กเขาอาจจะใส่แบบไอ้นี่นะ เขาจะใส่เป็นกางเกงขาสั้นแล้วทีนี้เนี่ยระหว่างที่เดินมาปุ๊บไอเราก็ยืนมองน้องมันหน้าน้องแม่งอ่ะมองกูอย่างเงี้ย คือเหมือนเหมือนอยากจะต่อยกูอ่ะกูก็งงว่าน้องเป็นเหี้ยอะไรวะคือแบบทำไมมันมองกูแรงอย่างวะไอเราก็แค่เหมือนกับดูเฉยๆเราก็คือผมเป็นคนที่แบบขี้ดูขี้อะไรไงเออนะครับคือผมก็ดูไปเรื่อยเพราะมันอยู่ในลิฟต์มันน่าเบื่อมันไม่รู้จะมองหาอะไรอ่ะก็คือแบบเราก็มองไปเรื่อยเอางี้ดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าผมโรคจิตเดี๋ยวหาว่าผมโลลิคอนไม่ไม่ได้เป็นโลลิคอนโชตาคอนอะไรนะครับคือแบบแค่เป็นคนแบบขี้สังเกตเฉยๆ คือน้องมันก็มองแบบมองแรงมากอ่ะน้องมันมองเหมือนกับมันอยากจะฆ่ากูอ่ะแล้วผมก็งงว่ามันมองเหี้ยอะไรวะคือแบบกูจะไม่ทำหาน้องแบบ มองมันมองแบบแรงมากอ่ะน้องน้องชายเขานะแต่พี่สาวเขาแบบพี่สาวเขาก็ไม่อะไรพี่สาวเขาก็เหมือนกับพยายามแบบเหมือนกับพยายามเบนสายตาหนีอะนะครับผมไอเราก็แบบอะไรวะ พอสังเกตไปประมาณปุ๊บ เท่านั้นแหละ พอกดลิฟต์ ลิฟต์ปิด ลิฟต์ปิดไปปุ๊บ มีอยู่สามคนมีผมมีพี่สาวเขาแล้วก็น้องชาย ระหว่างที่น้องชายเขาก็มองผมด้วยความเคร่งเครียด สักพัก ผมได้รู้สึกอะไรบางอย่างฮะ สักพักกลิ่นออก แล้วมึงคิดถึงสภาพใช่ปะ ลิฟต์ คอนโดผมอะ พัดลมแม่งเสีย ไม่มีแอร์ ไม่มีคือไม่มีลิฟต์บ้านมีหน้าต่างแล้วนะคือคือแบบมันช่องระบายอากาศมันก็ไม่ค่อยดีมันเป็นลิฟต์เก่าอะครับผมคือคอนโดผมมันเป็นคอนโดไม่นี่เท่าไหร่ แล้วมึงคิดถึงสภาพเว้ย ว่ามันจะเป็นยังไง ต้องยืนตรงนั้นอะแล้วแบบไอเราก็รู้แล้วล่ะพอแบบพอกลิ่นมันเริ่มมาปุ๊บแล้วกูแบบ เฮียแม่งเอาเลยเว้ยสัตว์ <laughs> กูรู้แล้ว กูรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพี่สาวเขาถึงไม่ค่อยเขาถึงเหมือนกับพยายามเหมือนกับแอบแอบเบนหน้าหนีไอ้น้องชายมันก็เหมือนกับมองโกรธกูเหมือนกับคือคือผมรู้นะผมเข้าใจว่าในคอมเป็นเด็กเด็กก็คงอายแหละเอาจริงเด็กก็คงรู้สึกว่าเหมือนกับไม่ไม่ happy อะถ้าเกิดว่าเหมือนกับไอ้เนี่ยนะถ้าเกิดว่าเหมือนกับต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยที่แบบว่าเหมือนกับคือกูเป็นใครก็ไม่รู้อะคืออยู่ดีๆจะไล่กูออกจากลิฟต์มันก็คงไม่ใช่เรื่องถูกปะล่ะเออคือคือผมก็ต้องอยู่ตรงนี้ตรงนั้นเพราะผมก็ต้องขึ้นเพราะตอนแรกผมก็ไม่รู้จริงๆอะไอ้เหี้ยตอนแรกผมนึกว่าน้องเขาซื้อกับข้าวมาแดกผมนึกว่าเขาซื้อมันก็เป็นพวกแบบแซนด์วิชอะไรนู่นเนี่ยนะถูกป่ะเพราะกูยังไม่เห็นกางเกงตอนแรกกูเห็นมันก็เป็นถุงแกงเลยว่ากันไปกูก็เลยแบบเออก็โอเคก็ไม่มีอะไรพอน้องมองโกรธแล้วก็ปิดลิฟต์แล้วก็พอได้กินมึงคิดดูแล้วกันเว้ยเป็นหน้ากากอนามัยอย่างดีเลยอ่ะกลิ่นไม่ยังเข้าอ่ะมึงคิดดูแล้วกันไอ้เหี้ยแล้วแล้วมึงคิดถึงสภาพเว้ยว่าเหมือนกับ คือกูพยายามแบบนี้แล้วอ่ะเออสดชื่นเลยอ่ะมึงคือแบบกูพยายามปิดแล้วนะเว้ยแล้วน้องมันก็แบบโอ้โหคือคือตอนนั้นเข้าใจอารมณ์น้องแม่งมากเลยจริงๆคือน้องแม่งก็คงแบบอยากให้ผมออกไปอ่ะแต่ออกไปไม่ได้เพราะลิฟต์มันปิดแล้วแล้วเหมือนกับมันจะอยู่ดีๆให้เปิดลิฟต์มันก็ไม่ใช่เรื่องถูกปะล่ะก็จนกว่ามันจะไปถึงแบบชั้นที่มันไปถึงที่หมายอะไรอย่างเงี้ย คือแบบโอ้โห มันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆอ่ะผมเลยบอกไงว่าขนาดวันเนี้ยผมยืนในลิฟต์กับเด็กที่ขี้แตกใส่กางเกงอ่ะ แต่แต่ทีนี้มันมีสิ่งหนึ่งไว้ที่ผมไม่เข้าใจกับน้องเขานะครับสมมติว่าถ้าเกิดน้องมาดูย้อนหลังคลิปของพี่นะสมมติว่าคลิปพี่มันแบบอยู่ดีๆมันอาจจะไปถึงน้องหรืออะไรว่าไปนะฮะ น้องครับพี่ถามอย่างหนึ่งได้ปะ น้องพี่พี่รู้ว่าน้องเสียดายกางเกงแล้วแบบว่าจะเอากางเกงไปซักอะไรนู่นนี่นั่นให้คุณแม่อะไรต่างๆนานานะแต่พี่ถามข้อหนึ่งพี่ถามถึงพี่สาวน้องด้วย น้องครับทำไมน้องไม่ล้างมาก่อน ทำไมน้องเหมือนกับประมาณว่า ไม่เข้าไปในห้องน้ำตักน้ำในขันอะไรก็ได้ล้างกางเกงก่อน แล้วก็เหมือนกับหมาดกางเกงคือผมเข้าใจว่าเด็กมหนึ่งก็น่าจะทำเป็นนะน่าจะซักผ้าเป็นมั้งต่อให้ไม่ต้องซักผ้า มึงก็ ไม่ใช่ว่าน้องมันขี้ใส่กางเกงแล้วมึงเอาทั้งขี้ทั้งกางเกงใส่ในถุงอีสัตว์โอ้ยถ้ากูเป็นพ่อเป็นแม่นี่กูหลอกกูแบบใช่ไหมอ่ะคือแบบพอเข้าใจผมใช่ปะ คือน้องมันอะผมไม่เข้าใจน้องมันมากเว้ยคือทำไมน้องครับน้องทำไมถึงไม่คือแบบไม่ล้างก่อนไม่เอาคือเข้าไปในห้องน้ำใช่ไหมคือน้องคือสมมติว่าถ้าเกิดน้องเขาขี้แต่คือสมมติว่าเดินมาถึงบ้านถึงอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วน้องเขาขี้ใส่ขี้แตกใส่กางเกงปุ๊บใช่ไหมแล้วทีเนี้ยคือเหมือนกับประมาณว่ามันมันในเนี่ยเนาะคือใส่กางเกงอยากจะล้างกางเกงก่อนน้องก็ล้างก่อนกางเกงอ่ะล้างล้างก้นให้น้องคือแบบพี่สาวนะพี่สาวก็ล้างก้นให้น้องก็ได้หรือว่าน้องชายก็ แต่น้องชายอนุบาลผมก็เอ้ยอนุบาลผมก็พอเข้าใจอยู่ว่าน้องอนุบาลแค่อาจจะนั่นแต่พี่สาวอ่ะพี่สาว คือทำไมพี่สาวถึงไม่นี่ไงทำไมถึงแบบพี่สาวถึงแบบไม่แบบเออไม่ดูน้องหน่อยพี่สาวก็มอต้นอ่ะนะครับผมพี่สาวก็น่าจะโตระดับหนึ่งแล้วอ่ะน้องก็ล้างเอาน้ำในแบบห้องน้ำก็ได้เป็นน้ำในขันหรือว่าเป็นแบบหัวฉีดอะไรก็ได้อะฉีดกางเกงล้างให้เหมือนกับไอ้อึตรงนั้นน่ะมันหายไปก่อนบิดให้หมาดๆให้มันเหลือแต่กางเกงไม่ต้องเอาของแถมมาให้แล้วก็ใส่ในถุง เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันมันมัน disgusting มากอะมันทุเรศมากอะน้องจ๋าอะไรวะเนี่ยโนถุงน้องเขาจะอาจอาจอาจเอาไปเป็นปุ๋ยก็ได้โอ้โห เอาไปเป็นปุ๋ยชิบหายเอ้ยรักโลกเหลือเกินนะมึงในเวลาแบบเนี้ยเฮียมึงรักแต่โลกอะแต่มึงไม่รักกูเลยอะคนที่เข้าไปในลิฟต์ด้วยอะ คืออย่างน้อยมันคิดถึงสภาพอะแล้วถุงมึงอะพอใจใช่ปะมันไม่ได้เป็นถุงแบบมึงไม่ได้เก็บใส่ตู้เซฟมึงไม่ได้ใส่มันก็เป็นแบบล็อกแบบเวลาส่งเงินให้กับมาเฟียมันเป็นถุงพลาสติกกับข้าวโง่ๆอะ แล้วแบบมันไม่ได้กันดีขนาดนั้นไงแล้วพอมึงเดินเข้ามาในลิฟต์ปุ๊บอะไอ้ทั้งน้ำทั้งขี้ทั้งกางเกงมึงอะมันก็หยดมาเป็นแบบเหมือนกับเครื่องกรองน้ำอะ พอเข้าใจใช่ปะเหมือนกับเวลามึงแบบชงกาแฟอะแต่แทนที่ว่ามึงจะใส่กาแฟข้างบนในเครื่องเครื่องชงอะมึงใส่ขี้ไปในเครื่องชงอะแล้วมันก็จะแบบตุ๊ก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 ตามพื้นอย่างเงี้ย แล้วผมอะระแวงถึงขั้นที่ว่าเหมือนกับผมไม่รู้ว่าไอ้ตรงนั้นมันหยดใส่ตีนกูหรือเปล่ามันหยดใส่ผมมันหยดใส่เท้าผมหรือเปล่าผมเลยแบบโอ้ตายห่าแล้วกูแบบ แต่แต่ไม่คือถามว่าผมโกรธไหมผมก็ไม่โกรธหรอกแต่ผมแค่ไม่เข้าใจแล้วก็สมมติถ้าเกิดว่าใครมีน้องอะไรยังไงก็คือคือการขี้แตกการอ้วกแตกผมว่ามันเป็นเรื่องปกติผมรู้เพราะผมก็เคยขี้แตกตอนเด็กๆอ่ะอ้วกแตกอะไรผมก็เคยเป็นนะครับพ่อแม่ผมก็ลำบากกันแหละแต่ว่าอย่างน้อยครับผมผมขอร้องอย่างนึง ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเวลาเด็กขี้แตก อนุญาตขออนุญาตเลยนะครับผมนะขออนุญาตเลยฮะล้างก่อนนะจ๊ะไม่ต้องเอาขี้มาใส่มาด้วยใช่ไหมพอพอเข้าใจผมใช่ป่ะคือล้างมาก่อนไม่ต้องเหมือนกับกลัวห้องน้ำเขาเปื้อนอะไรนู่นนี่นั่น <laughs> คือแบบ ฉะนั้นก็ถือว่าเป็นบทเรียนนะจ๊ะเออเป็นบทเป็นบทคือไม่ใช่เป็นบทเรียนหรอกแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องตลกตลกแล้วเหมือนก็เป็นเรื่องในนี่ละกันที่แบบผมก็อยากจะโยงแล้วก็อยากจะไปชื่นชมนะตัวของแบบบุคบุคลากรที่ทำอาชีพครูอนุบาลหรือว่าพี่เลี้ยงอนุบาลทุกๆคน คิดดูครับขนาดวันนี้ผมเจอแค่เด็กคนเดียวอะ หรือแม้แต่พ่อแม่เราเงี้ย พ่อแม่เราอะยอมรับเลยโอ้โหพ่อแม่เราผ่านอะไรมาเยอะจริงอะ มึงคิดดูแล้วก็พวกมึงทำอะไรกับพ่อแม่มึงบ้างอะทั้งอ้วกทั้งขี้ทั้งเหี้ยอะไรทุกอย่างอะเอาจริงป่ะแต่อย่างที่บอกไปว่าอันเนี้ยมันยังสู้ตัวของครูอนุบาลไม่ได้หรือพี่เลี้ยงอนุบาลไม่ได้เพราะขนาด วันนี้ผมเจอเด็กคนเดียวอะอยู่ในลิฟต์ผมยังแบบเหมือนกับหัวจะระเบิดแบบเนี้ย แต่คิดดูแล้วกันเว้ย พี่เลี้ยงอนุบาลหรือว่าครูอนุบาลอะเจอแบบเนี้ย ทุกวัน แล้วไม่ใช่เด็กคนเดียวอ่ะ ห้องหนึ่งก็อาจจะมีเด็กยี่สิบคนก็ดี ห้องหนึ่งอาจจะมีเด็ก สามสิบคนก็ดีถ้าเกิดว่าเป็นโรงเรียนเล็กหรืออะไรว่าไปอ่ะยอมรับตามตรงจากใจเลยว่าวันนี้มันเป็นประสบการณ์หนึ่งที่แบบว่ามันอาจจะดูแบบช็อกนะครับเพราะผมไม่ค่อยได้ผมไม่เจออะไรแบบนี้เยอะผมไม่ได้อยู่กับเด็กไงนะครับผมนะเพราะผมก็ไม่ไม่ได้มีพี่น้องไม่ได้มีเด็กมีอะไรนู่นนี่นั่นถ้าเกิดว่าผมไปเจอเด็กผมก็จะเดินห่างๆเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเด็กนะครับแต่ว่าวันนี้ พอเจอมาปุ๊บก็เลยแบบเออก็เลยเอามาเล่าให้ฟังหน่อยแล้วก็แบบพูดตรงๆเลยอยากจะชื่นชมเอางี้ดีกว่าอยากจะชื่นชมอาชีพของครูอนุบาลพี่เลี้ยงอนุบาลหรืออะไรว่ามาที่ต้องอยู่กับเด็กอะไรแบบเนี้ยนะครับที่แบบว่าเรื่องขี้เรื่องเยี่ยวเรื่องเรื่องอะไรต่างๆนานานี่แม่งแบบผมว่ามันเป็นเรื่องนึงที่แบบว่าถ้าเกิดว่าเราปลงแล้วมันก็ไม่มีปัญหาเลยหรอกแต่ว่าถ้าเจออย่างนี้ทุกวันกูก็ไม่ไหว <laughs> เอางี้ดีกว่าเจอแบบนี้ทุกวันแม่งไม่ไหวจริงๆฉะนั้นแล้วนะครับผม ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กน้อยแล้วกันแล้วก็ขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์พ่อแม่แล้วก็ทุกทุกท่าน ที่คอยทำให้ผมรู้ว่าการขี้แตกใส่กางเกงนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากแล้วก็ควรที่จะขี้ในห้องน้ำหรือถ้าปวดจริงๆก็อั้นไว้ก่อนแล้วค่อยไปลงในห้องน้ำนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณมากที่พยายามตามเช็ดตามทำความสะอาดต่างๆนานา ปาเจราจิริยาโหติขอบคุณมากเลยนะครับแต่ขอบคุณมากครับอืมป่ะประมาณนั้นจบ